นาทีนี้ไม่มีใครฮอตไปกว่าผู้กำกับคนนี้อีกแล้วละครับ คนคนนั้นก็คือแซค สไนเดอร์นั่นเองนะครับผม และวันนี้ผม Th3art ก็จะหยิบหนังใหม่ของน้า Zack เนี่ยมารีวิวกันนั่นก็คือ Army of the Dead นะครับ เป็นหนังใหม่ทาง Netflix นะครับ และความพิเศษอีกอย่างของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือนอกจาก Zack Snyder จะกำกับแล้วนะครับ แกยังควบคุมงานภาพทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราวในหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับภารกิจให้ไปนำเงินออกจากตู้เซฟในคาสิโนของลาสเวกัสซึ่งที่ลาสเวกัสนี้ก็เป็นแหล่งของเหล่า Zombie ที่ถูกขังล้อมไว้ในนี้นั่นเองก็ต้องไปติดตามชมนะครับว่าพวกเขาจะฝ่าฝูง Zombie ไปเพื่อชิงเงินในตู้เซฟนั้นได้ยังไงและเงินมีความสำคัญจริงเหรอถึงต้องให้คนกลุ่มนี้เข้าไปเอาให้ได้นะครับก็ต้องลองไปติดตามชมกันใน Army of the Dead ทาง Netflix นะครับผม หนังเรื่องนี้นะครับต้องพูดกันเพิ่มเติมอีกนั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับหนัง Zombie เนี่ยจะเป็นการสร้างสถานการณ์เกิดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสอะไรต่างๆแล้วก็หยิบตัวละครโยนลงไปในเหตุการณ์นั้นมันมักจะไม่ได้มีการปูที่มาที่ไปอะไรมากมายมันเหมือนเป็นเผชิญการเอาตัวรอดซะมากกว่านะครับแต่ต่างกันกับหนังเรื่องนี้เนี่ยหนังเรื่องเนี่ยได้เล่าถึงการแพร่ระบาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในการเล่าวิธีนี้ตัวละครเนี่ยจะมีเวลาเตรียมตัวจะมีเวลาการศึกษาข้อมูลต่างๆรวมทีมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบปรับปรับเข้าไปในเหตุการณ์เลยซะทีเดียวก็ถือว่าถ้าใครไม่ชินกับหนัง Zombie ที่ต้องบิ้วเลือกตัวละครเข้าทีมอะไรเงี้ยพยายามปูเนื้อเรื่องกันก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะเบื่อช่วงนี้ไปได้เพราะส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นนะหนัง Zombie ส่วนใหญ่มันก็จะบิ้วเรื่องแป๊บเดียวก็เข้าสถานการณ์เอาตัวรอดกันเลยแต่ต่างจากหนังเรื่องนี้ที่ใช้เวลาปูในส่วนแรกรวมทีมเนี่ยค่อนข้างนานเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่านานไปนิดหนึ่งจนแอบเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับผมส่วนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าหนัง Zombie เรื่องนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ดูกันนะครับในแง่ของความเป็น Zombie นะครับการดีไซน์ Zombie ในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างไม่ซ้ำไม่จำเจนะครับถึงแม้ว่าเราจะเคยชินความคลาสสิกของ Zombie ที่มีความอึดอัดเชื่องช้านะครับและ Zombie ยุคใหม่เนี่ยเราก็เริ่มจะได้เห็น Zombie ที่ว่องไวแต่ในหนังเรื่องนี้ก็ยังให้อะไรที่ใหม่ได้มากกว่านั้นนะครับมีการตั้งเป็นชนชั้นมีตัวอืดเราก็จะได้เห็นตัวเร็วเราก็จะได้เห็นรวมไปถึงตัวบอสหรือตัวที่เป็นคิงเนี่ยมันให้ feel เหมือนเล่นหมากรุกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับมันอาจจะมีสายพันธุ์ Zombie อะไรมากกว่านี้ในหนังเรื่องต่อๆไปก็เป็นไปได้นะครับแต่การบิวความใหม่ในลักษณะประเภทของ Zombie ในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีนะครับรวมไปถึงเราได้เห็น Zombie ที่เป็นสัตว์กันด้วยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างสดใหม่นะครับและถ้าใครติดภาพหนัง Zack Snyder ในฉากแอคชั่นเนี่ยมักจะมี slow motion เยอะๆใช่ไหมครับแต่ในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนแกเริ่มฟังคำพูดของคนดูเยอะขึ้นนะฉากแอคชั่น slow-mo เนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าใช้ได้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าใครแบบว่า อีกับ slow-mo ของแซกที่เยอะเกินความจำเป็นเนี่ย ในหนังเรื่องนี้ผมว่าก็น่าจะพอรับได้นะครับผมส่วนด้านงานภาพที่น้าแซกแกโดดมากำกับด้วยในหนังเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้มีความโดดเด่นมากนะครับถ้าให้เทียบกับหนังเรื่องอื่นๆที่แกใช้ผู้กำกับภาพคนอื่นมาช่วยเนี่ยผมว่าเรื่องนี้อาจจะดูแบบ drop ลงไปพอสมควรนะครับผมก็ลองดูเรื่องต่อๆไปของแกแล้วกันนะเรื่องนี้อาจจะยังไม่เข้าไม้เข้ามือสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้แบบดีเท่าเรื่องอื่นๆที่แกให้คนอื่นทำให้นะฮะส่วนสไตล์กำกับของน้าแซกในหนังเรื่องนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเป็นหนังแซกที่ให้ความเป็นแซกอยู่เต็มเปี่ยมนะครับทั้งในแง่ของการใส่ดนตรีประกอบเพลงประกอบเนี่ยสไตล์นะแซกแกชัดมากนะครับผมแล้วก็ความฟุ้งในภาพเนี่ยหน้าชัดหลังเบลอสไตล์แกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของการกำกับของแกอยู่แล้วนะครับก็เรื่องนี้ก็ยังทำออกมาให้เป็นหนังแซกที่มีความเป็น Zack Snyder อยู่เต็มเปี่ยมนะครับแต่ส่วนที่ผมเซอร์ไพรส์มากที่สุดในหนังเรื่องนี้ก็คงจะเป็น ฝีมือการแสดงของเดฟบาติสตานั่นเองนะครับผมไม่คิดว่าเดฟบาติสตาเนี่ยจะเล่นหนังซอมบี้แล้วส่งอารมณ์ออกมาได้มากขนาดนี้นะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นหนังซอมบี้ทั่วๆไปอาจจะไม่ได้มีซีนอารมณ์อะไรให้เราได้เห็นกันมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องยอมแกจริงๆว่าแกดึงออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับอารมณ์ของแกและบวกกับบทของหนังเนี่ยที่ส่งให้ตัวละครนี้มีซีนอารมณ์ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆผมก็ต้องชื่นชมทั้งบทที่ส่งและการแสดงของเดฟบาติสตาด้วยนะครับเรื่องนี้ยอมส่วนการแสดงของนักแสดงสมทบตัวอื่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมและก็ต้องขอชื่นชมทีมบทนะครับที่เกลี่ยบทให้แต่ละตัวละครเนี่ยมีซีนของตัวเองแล้วก็มีการสร้างให้เกิดเคมีระหว่างตัวละครหลายๆคู่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่าส่วนนี้ก็ทำออกมาได้ ค่อนข้างดีมากนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวละครประกอบเนี่ย มันสามารถมีซีนอารมณ์ที่ขยี้ได้มากกว่านี้แต่หนังก็ตัดผ่านไปเฉยซะอย่างนั้นผมก็รู้สึกชะงักอยู่จุดหนึ่งเลยกับตัวละครนี้มันน่าจะขยี้ได้มากกว่านี้ถ้าขยี้ส่วนนี้เพิ่มผมรู้สึกว่าการดำเนินเรื่องการเดินทางของตัวละครแก๊งเนี่ยมันจะมีจุดหักเหที่น่าสนใจมากกว่านี้ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม และสำหรับคอแอคชั่นเลือดสาดเนี่ยหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเสิร์ฟอะไรหลายๆอย่างให้คุณได้สนุกสนานกันเต็มที่นะครับคิดว่านะน่าจะหมดเลือดปลอมกับการถ่ายฉากซอมบี้ในหนังเรื่องนี้ไปเยอะนะครับผมรู้สึกว่า เลือดที่ใช้ในหนังเรื่องนี้ใช้แบบค่อนข้างไม่กักกันเลยทีเดียวนะครับเราจะได้เห็นเลือดสาดเลือดกระจุยเลือดกระเด็นเลือดกระเซ็นเลือดซิบอะไรเนี่ย เรื่องเนี้ยใส่หมดจริงๆครับและโดยรวมนะครับหนังเรื่อง Army of the Dead เนี่ยสำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นหนังแอคชั่นซอมบี้แนวโจรกรรมนะครับที่ให้ feel คล้ายๆกับหนัง Suicide Squad อยู่ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะครับผมทั้งในแง่ของตั้งต้นสร้างทีมรับภารกิจไปตะลุยแดนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้าง Suicide Squad เลยทีเดียวนะครับผมแต่ผ่านการกำกับของ Zack Snyder นั่นเองนะครับผมก็รู้สึกว่าซอมบี้ก็มีความสดใหม่ฉากแอคชั่นก็ค่อนข้างสนุกนะครับแต่ติดตรงที่อาจจะสตาร์ทเครื่องติดค่อนข้างช้าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหนังซอมบี้ที่สนุกอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ มีแววที่จะได้เห็นจักรวาลนี้หรือหนังเรื่องเนี่ยมีภาคต่อไปอีกหลายๆภาคอยู่ค่อนข้างมากนะครับผม และคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่อง Army of the Dead นะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ที่ 7 เต็ม 10 ครับผม และแน่นอนนะครับผมที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครดูมาแล้วคิดเห็นเหมือนกันหรือคิดเห็นต่างกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะว่าชอบไม่ชอบตรงไหนก็พูดคุยกันได้เต็มที่นะครับผม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจรายการถกหนังหลังดูด้วยการกด Subscribe ติดตามช่องอาแหร๋ง Channel ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม Th3art ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม Peace.